สวัสดีครับ จาก Boytoyrc สิบ ดอทคอม นะครับ วันนี้อ่าก็ train mini หนึ่งนะครับ train mini หนึ่งอ่าให้ให้กับอ่าพี่โยนะครับนี่ครับพี่โยมานะครับอ่ามาจากตัวมานะครับ first flight นะครับมือใหม่นะครับ first flight นะครับโทรศัพท์สุดยอดมากนะครับ อันนี้ก็อ่า pan กล้องขึ้นลงนะครับ โอเคครับ อ่าเดี๋ยวผมเนี่ยเรียบร้อยครับเดี๋ยวผมยังไงอ่าเดี๋ยวลองมารอชมนะครับ ถ้าฝนมันไม่ลงหนักนะครับ โอเคนะครับผมอ่าทีเด็ดมากนะครับซัมซุงตัวนี้นะครับ ก็เริ่ม train พี่โย calibration นะครับเริ่ม train calibration แล้วนะครับ
หนึ่งหนึ่ง
มือถือพี่โยถูกใจมากครับ อ่าเสร็จเสร็จปุ๊บ อ่า เปลี่ยนครับ เปลี่ยนเปลี่ยนรูปเปลี่ยนแล้วครับเอา
อ๋อนี่เปลี่ยนแล้วใช่ไหมฮะ
เอากล้องลงครับ เอากล้องลงครับพี่โยครับ
เอากล้องลงเอากล้องลง
ครับ อันนี้ซัมซุงน่าจะเป็นซัมซุงอ่า ตัว ตัวอะไรนะครับซี
โอครับ
โฟร์ สอง นะครับ ถูกใจนะครับ <laughs> เพราะว่าอยากได้ครับ อ่า
ล้มเหลว
ล้มล้มเหลวเอาใหม่ครับ เอาใหม่ครับ เอาใหม่ครับ ได้ ผมอยากได้ครับ ตัวนี้แต่มันน่าจะหกหมื่นกว่าครับที่ทำได้ครับก็เลยโดน
ไม่ตอนนี้มันมันห้าแล้วครับ <laughs> มันห้าแล้วตอนนี้ยังใช้สองยังไม่พังเลยฮะ
โอ้โหมันจะห้าเลยนะครับ อันนี้
ทนมากอ๋อนี่ยังไม่เริ่มเลย
พี่โอ calibration ไปเกือบสิบรอบแล้วนะครับ อ่าไม่ผ่านกันยังไงน้องบอยไม่ให้บินนะครับ อ่าผมคิดว่าสงสัยแล้วนาฬิกาเรือนนั้นน่าต้องขายทิ้งนะครับ
โอเค นาฬิกาชัวร์
ดูแล้ว <laughs> โอเคนะครับเดี๋ยวรอชม
นาฬิกาชัวร์
รอชมพี่โอ first flight กันนะครับเนี่ยครับ
มีหน้าทำไมไม่ได้สักที
อ่าหลังจากที่ train calibration กันเกือบ ผมว่าน่าจะเลยสิบรอบนะครับ <laughs> กับพี่โอเนี่ยทีนี้มาเตรียม take off ไปแล้วนะครับ
อ่าฮะ
ระหว่างนี้เรารอ home point take off ได้เลยขึ้นก่อนเลยนะครับ เป็นตัว V ครับ โอเค โอเคครับ ขึ้นเบาๆครับ ฝั่งซ้ายครับพี่โอ
ฝั่งนี้เนาะ
ฝั่งซ้ายเป็น stick ขึ้นเนี่ยครับพี่โอบอกว่าอ่า home point update แล้วครับแปลว่าคือเขาตอนนี้เขาจำสถานะที่ขึ้นแล้วครับ
อืม
อ่า อันนี้ก็เดี๋ยวน้องมาขออนุญาตนะครับ ก็คือเป็นเซนเซอร์ด้านล่าง
อ่าฮะ
อ่า ตอนนี้มันจะมีการการลงจอด อ่า control ก่อนเลยครับพี่โยฝึกฝึกก่อนเลยครับ อ่า โอเคครับ ฝึก stick ให้คล่องได้เลยครับ สอบซ้ายสอบขวา เดินหน้าถอยหลัง โอเคครับ อ่า ขึ้นลงหันกล้องหันมุมต่างๆ โอเคครับ ฝึกการใช้ตอนนี้แล้วก็ตอนนี้ฝั่งขวา
อืม
ภาพนิ่งชัตเตอร์ อ่า ฝั่งซ้าย record กดทีหนึ่งตึ้ง แล้วกดอีกทีหนึ่งจะเป็น อ่า โอเคครับ แล้วก็ดูเวลาวิอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ ค่อย stop record อ่า เดี๋ยวเราค่อยขึ้นไปถ่ายจริงๆนะครับพี่โย อ่า นี่เรา อันนี้ซ้อมซ้อมให้คุ้นมือกับคุ้นมือก่อนเลยนะครับโอ้เป็นไงครับโฉบเฉี่ยวน่าดูนะครับเนี่ยครับผมโฉบเฉี่ยวไหมครับ อ่า ครับสาวครับลงมอเตอร์ไซค์ครับพี่โยโอเคครับ อ่าครับ อ่าซ้อมให้คุ้นมือเลยครับ เดี๋ยว อ่า ให้พี่โย control ไม่ได้นะครับ ค่อยๆนะครับค่อยๆวันนี้ลมมันก็แรงนิดนึง โอเคนะครับ สวยครับ อ่า ออกซ้ายหน่อยเลยก็ได้ครับ ออกซ้ายเลยครับ ซ้ายเลย พอขึ้นแล้วออกซ้ายเลยครับพี่โยแจ๋วครับ อ่า ออกซ้ายเลยครับ นะครับพี่โยบินบินมินิเป็นหนังมาวิดโปรครับ บินโหน ดุดันน่าดูเลยครับ โอเคครับ ทีนี้เริ่มดูความสูงที่หน้าจอได้เลยครับ อ่านะครับ อ่าในความสูงครับ อ่า เอาให้สูงที่น้องบอยบอกได้เลยครับ สูงผมเอาสูงประมาณยี่มากนะครับ เห็นไหมครับ มันเตือนลมแรงนะครับ เพราะว่าฝนเพิ่งหยุดตกนะครับ เนี่ยครับ ดี เจ ไอ มันจะมีเตือนอย่างนี้นะครับ มันเตือนลมแรงนะครับ โอเคครับ ไฟล์แรกเรียบร้อยครับ อ่า stop record ได้เลยครับ เริ่มครับ record
เดี๋ยว record ตรงนี้เนาะ
ปุ๊บ อ่า แล้วก็ขวาเลยครับ ผมขอมุมภาพทางด้านขวาของเราครับ จากทางด่วน เนี่ยครับ
อ๋อตรงฝั่งนี้เนาะ
อ่า นั่นแหละครับ ใช่ครับ ค่อยๆค่อยๆใช่ครับ เพราะถ้ามันไวภาพมันจะเวียนหัว อ่า นั่นแหละครับทำให้มัน smooth smooth ครับยกให้มัน smooth เลย สวยครับ เนี่ยครับ ตอนนี้ที่นี่ก็นะครับบินไป สูงประมาณอ่ายี่สิบแปดนะครับ ไกลก็ น่าอยู่ราวประมาณอ่ายี่สิบสองครับ อ่า เพราะว่าที่ในหมู่บ้านน้องบอลมันจะบินได้นิดเดียวนะครับ สวยครับพี่โอสวยครับ stop record ครับ โอเคอ่าขอภาพนิ่งสวยๆทางขวาสวยครับ เดี๋ยวพอเราได้มุมเนี่ยพี่โยเห็นมุมตรงไหนสวยพี่โยกดเลย อันนี้คือให้พี่โยถ่ายจะถ่ายให้น้องบอยเลยถ่ายอ่าโอเค ปล่อย
Return to home.
อ่านะครับเห็นไหมครับ Return to home คือจะให้มัน Return to home ได้ก็ฝากแบบบอกมือใหม่นะครับ คือต้องให้ความสูงได้กับกำหนดที่เราบังคับไว้นะครับ ไม่งั้นเขาจะเป็น landing นะครับ อ่า แล้วก็เนี่ยถ้าเกิดอะไรขึ้นมาครับกด stop pause เนี่ยมันจะเป็นการยกเลิก return to home อย่างเช่นเวลาลงมาครับ เรารู้ว่าจะมีเด็กมาถูกไหมครับพี่โยหรือมีรถมาอย่างเงี้ย
อือฮึ
เรากดปุ๊บนี่ให้มันตรงนี้แล้วเราก็ด้วยการที่ อ่า แล้วก็ลงค้างค้างครับ ใช่แล้วก็นั่นแหละรอระหว่างช่องช่องกลางครับ สวยครับโอ้โหเนี่ยครับเนี่ยครับ first flight นะครับสุดยอดใช้มือรับนะครับ โอเคนะครับ ปล่อยไปเลยครับดันขึ้นนั่นแหละครับ สวยครับนี่ครับ อ่า ขึ้นมือลงมือได้นะครับ <laughs> train รอบเดียวนะครับ ถือว่าพี่โยมผมบอกว่าน่าจะมี basic เยอะเลยครับ นะครับเนี่ยครับ สุดยอดเลยครับ
Landing.
สวยงามนะครับ เรียบร้อยนะครับ ผมครับผมครับสวัสดีครับนะครับ อ่า ขึ้นมือครับ อ่า take off ครับ ไปเลย
Home point updated.
ไปเลยอ่าไปเลยครับ ปล่อยขึ้นอ่าสวยครับ อ่า ขึ้นมือเลยครับ อ่า เนี่ย ทีเนี้ยมันจะทำให้เราชินกับมันครับพี่โย อ่า เรา control ลองอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่ครับ แล้วก็ อ่า มันลงมือ ทำบ่อยๆครับ ใช่ มันจะชินแหละครับพอทำบ่อยๆค้างเลยนะครับ ค้าง โอเคครับ สุดยอดครับ โอเคครับผมเรียบร้อยครับ ขอบคุณพี่โยมากๆครับผม ครับ สวัสดีครับ ครับ ปล่อยเบาๆบอกอ้าวเหรอครับ สวยครับ อ่าเนี่ยครับพี่โยบอกว่าขอขออนุญาตลอง take off ในบ้านครับผมชอบนะครับ เจออย่างนี้นะครับทางบอยบอกว่าจัดจัดให้เลยครับ นั่นแหละครับสวยครับพี่โยเนี่ยแหละครับเนี่ยถ้าทำให้เราชินกับมันมากขึ้นเลยครับผมครับผมโอเคครับ
ครับ
สวยครับลำครับทีนี้มา
อ่า
อ่าฝึกเปิดปิดครับ
โอเค
หนึ่งสอง ครับอ่าหนึ่งสอง โอเคครับอ่านะครับเปิดแล้วเดี๋ยวลองเปิดดูได้เลยครับพอตะกี้ต้องมาเปิดให้ให้ให้ไฟมันดับไปก่อนโอเคครับอ่าได้แล้วครับพี่ว่าเปิดนะครับ โอเค